ตรงนี้เรียกบ้านแฝดใช่ไหมครับ
บ้านแฝดค่ะ บ้านนี้มีรักค่ะ
อ๋อชื่อบ้านนี้มีรักเป็นบ้านแฝดนะครับ
ค่ะอันนี้ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ห้องนอนค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับทุกคน
ค่ะ
มีหนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งเตียงเล็ก
ค่ะ
โอ้โห ห้องน้ำกว้างมากครับ
สวัสดีครับทุกคน EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนไป โฮมสเตย์แห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ดอยอ่างขางนะครับโฮมสเตย์นี้มีชื่อว่าโฮมสเตย์คุ้มดอยหลวงอ่างขาง ซึ่งก็เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ติดภูเขานะครับเลี้ยวไปทางซ้ายไปทางบ้านยางครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศภายในโฮมสเตย์กันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างมีที่พักแบบไหนนะครับซึ่งตลอดเส้นทางที่เรามาเราก็จะเห็นป้ายบอกทางตลอดเลยนะครับว่าคุ้มดอยหลวงอ่างขางนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ แถว แยกเขาเรียกว่าถนนพระบารมีนะครับบ้านยางนะครับทุกคน ก็จะเลี้ยวซ้ายไปครับ นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ไปทางบ้านสันมะกอกหวาน เดี๋ยวเราไปดู เส้นทางกันนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวหลงนะครับ จะมีป้ายบอกตลอดทั้งเส้นทางที่เราขับรถมาเลยหรือถ้าใครมาไม่ถูกยังไงก็สามารถ กด GPS มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถมาทาง สันมะกอกหวานนะครับโดยการเลี้ยวขวานะครับทุกคนนะฮะก็จะมีลูกศรชี้ บอกให้เราเลี้ยวขวาเนี่ยฮะ นี่บ้านยางบ้านสันมะกอกหวาน มาทางนี้เลยนะครับ โฮมสเตย์นะครับจะผ่านมาทางโรงเรียนบ้านยางนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูบอกว่าเดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขับมาเรื่อยๆเลย ถ้าเราเจอสามแยกนะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปอีกนะครับจะมีป้ายบอกด้านซ้ายมือเห็นไหมครับทุกคนคุ้มดอยหลวงอ่างขางนะครับ ขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับมีป้ายบอกให้เราเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยตลอดทางที่เราขับรถมานะครับก็จะเป็นเส้นทางลาดยางแล้วก็คอนกรีตนะครับทางเข้าโฮมสเตย์จะเป็นคอนกรีตนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเดี๋ยวผมให้ดูภาพมุมสูงกันนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงเส้นทางที่เราขับรถมาที่โฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์ก็เต็มไปด้วยต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นมากๆครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่คุ้มดอยหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยก็จะเป็นประตูทางเข้ารีสอร์ทนะครับ ที่พักจะมีประตูเข้าออกนะครับ ประตูออกจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่พักนะครับมีอยู่2โซนด้วยกันโซนด้านซ้ายมือของผมนะครับเนี่ยก็จะเป็นที่พัก แล้วก็โซนด้านขวาก็จะเป็นที่พักอยู่เนินเขานะครับ ภายในที่พักนะครับ มีคาราโอเกะ มีห้องอาหารนะครับ บริการลูกค้า อย่างครบครันเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับ มาเจอกับเจ้าของรีสอร์ทพอดีเลยนะครับ เจ้าของก็คือคุณยี่หวานะครับ เดี๋ยวเราจะให้
สวัสดีค่ะ
เขาพาไปดูที่พักนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณยี่หวานะครับ พาเราไปดูห้องพักกันนะครับ พร้อมกับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ ตอนนี้เราไปดูตรงไหนก่อนครับ
ในโซนคาเฟ่ค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่ใช่ไหมครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ คาเฟ่ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่มีบริการกาแฟใช่ไหมครับ กาแฟเครื่องดื่ม
คาเฟ่เครื่องดื่มนานาชนิดค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
ค่ะ
อันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านกาแฟเหรอคะเปิดตั้งแต่9
โซนคาเฟ่ ใช่ครับ
โมงเช้าค่ะ
อ๋อ9 โมงเช้า
ค่ะ ภายนอกก็มาทานได้นะคะ
อ๋อลูกค้าข้างนอกมานั่งทานได้
ค่ะ ไม่พักก็มาทานได้ที่นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากครับทุกคนดูครับแต่ละจุดนะครับก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งดื่มกาแฟนะครับ แล้วก็นั่งเล่นกันอย่างสบายเลยนะฮะดูฮะนี่ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูโซนบ้านนะครับ
จ้า
ตรงนี้เรียกบ้านแฝดใช่ไหมครับ
บ้านแฝดค่ะ บ้านนี้มีรักค่ะ
อ๋อชื่อบ้านนี้มีรักเป็นบ้านแฝดนะครับ
ค่ะ มีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ระเบียงใหญ่ค่ะ
3ห้องนอน3ห้องน้ำ1 ระเบียงใหญ่โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
กว้างมากครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
มีโต๊ะให้ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
โต๊ะให้ด้วยครับ มีตู้เย็นด้านนอกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่สำหรับกรุ๊ป
อันนี้ห้องนอนนะคะนี่ห้องนอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ห้องนอนค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับทุกคน
ค่ะ
มีหนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งเตียงเล็ก
ค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
ห้องน้ำค่ะเชิญค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โหห้องน้ำกว้างมากครับ ดูฮะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับทุกคน มีน้ำอุ่นเรียบร้อยฮะ
ค่ะ
ดูครับ ห้องน้ำกว้างมากครับมีห้องอาบน้ำแยกกัน
ค่ะแยกกับโซนเปียกโซนแห้งค่ะ
โซนเปียกโซนแห้งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องที่สองกันครับ
ค่ะ
ก็จะเหมือนห้องเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้ สามารถพักได้6 ถึง 10 ท่านนะครับทุกคน
พักได้ทั้งหมด8 ถึง 10 คนค่ะ
อ๋อ 8 ถึง 10 คนขอโทษครับ 8 ถึง 10 คน
ค่ะ 8 ถึง 10คนค่ะ
ที่นี่เขาจะเน้น
ห้องน้ำใหญ่
ห้องน้ำใหญ่นะครับเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าที่มาพักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีโซนเปียกกับ มีโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะทุกคน ห้องน้ำ จะกว้างเหมือนกันทุกห้องทุกโซนเลยใช่ไหมครับโอ้โห
ทุกห้องเลยค่ะทุกโซนเลยค่ะจะเน้นห้องน้ำเป็นหลักค่ะ
ห้องน้ำเป็นหลัก
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะติดแอร์ทุกห้องใช่ไหมครับติดแอร์ทุกห้องเนาะ
ใช่ค่ะหลังนี้จะมีแอร์ทุกห้องค่ะ
พักได้
8 ถึง 10 คนค่ะ
8 ถึง 10 คนเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะทุกคน นี่ก็จะ นอนได้1คนนี่เป็นเตียง3 ฟุตครึ่งนะครับ เตียง3 ฟุตครึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียง6 ฟุต นอนได้2คนในห้องนี้ก็จะนอนได้ประมาณ3คนครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะครับทุกคนห้องเล็กเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ ห้องเล็กค่ะนอน2คนค่ะ
ห้องเล็ก ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
มีค่ะเชิญค่ะ
โอ้ทุกคนบ้านหนึ่งหลังมีห้องน้ำ3ห้องนอนนะฮะ3 ห้องน้ำนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ สามห้องน้ำเลยค่ะ
ดูครับ ห้องน้ำก็กว้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จะมีโซนเปียกกับโซนแห้ง
ค่ะ
มันก็จะเหมือนกันทุกหลังเลยนี่
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
ห้องน้ำจะกว้างเหมือนกันทุกหลังเลยนะครับ ที่นี่ก็คือโฮมสเตย์คุ้มดอยหลวงอ่างขางนะครับก็คือเป็นที่พักใกล้ดอยอ่างขางใครที่กำลังมองหาที่พักอยู่นะครับก็สามารถ
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้ที่รายละเอียดที่ผมทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้นะครับทุกคน
ค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดนะครับที่ผมพาทุกคนมาดูเป็นหลังแรกนะครับเดี๋ยวหลังต่อไปเดี๋ยวเราไปดู อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่เราจะไปดูอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบ้านอะไรครับ
บ้านนอน2คนค่ะ
บ้านนอน2คนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ชมพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะครับที่จะไปยังบ้าน สำหรับ
บ้านนอน2คนค่ะ
2คนเนาะ
บ้านคู่รักหมายเลข3ค่ะ
อ๋อแต่ละหลังก็จะมีชื่อด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ชื่อบ้านด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นบ้านหลังที่3ชื่อว่าคู่รักนะครับสำหรับพัก2ท่านนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ภายในห้องพักกันครับ เนาะนี่ก็จะเป็นบ้านพักสำหรับ2คน
ค่ะ
เนี่ย ช่วงหน้าหนาวก็จะ ไม่อาจจะมีพัดลมนะครับทุกคนจะมีพัดลม
ค่ะ
จะไม่มีแอร์นะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำกว้างเหมือนกันทุกหลังเลย ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ระเบียงบ้านนะครับระเบียงบ้านก็จะมีโต๊ะ สำหรับให้ลูกค้า
นั่งทานอาหาร
นั่งทานอาหารนะครับหรือนั่งเล่นตาม อัธยาศัยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของบ้านก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ครับทุกคน ก็ ทำให้ไม่ร้อนนะครับทำให้ร่มรื่น เย็นสบายยิ่งลมพัดมานะครับก็จะ เย็นมากเลยครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของโซนบ้านสำหรับนอน2คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับตอนนี้ผมอยู่ ด้านบนสุดนะครับของที่พักนะครับ เนี่ย ตอนนี้อยู่บ้านหลังที่11นะครับทุกคนดู เนี่ย ถ้าเราอยู่ บ้านข้างบนนะครับตรงระเบียงเราก็สามารถมองเห็นวิวแบบนี้เลย นะครับวิวแบบ880องศาเลยนะครับทุกคน สามารถมองเห็นแบบ ไกลๆวิวสวยงามมากตอนเช้าบรรยากาศจะ ดีมากๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นอกระเบียงของบ้าน ด้านบนนะครับก็ใครสนใจก็ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่โซนบ้านเดี่ยวสำหรับพัก2คนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับว่าจะเหมือนกับหลังที่เราไปดูเมื่อกี้หรือไม่บ้านหลังนี้ชื่อว่า บ้านสะดุดรักนะครับสำหรับพัก2คนครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องก็จะตกแต่งด้วย ลายแบบนี้เลย ข้างในเย็นมากครับไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปครับ เปิดเข้ามา อย่างที่บอกไปนะครับหลายๆห้องหลายๆหลังนะครับว่าห้องน้ำที่นี่เขาจะเน้นความกว้างความสะดวกสบายของลูกค้าเป็นหลักนะครับมีทั้งโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับทุกคน ดูครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับ แต่ละหลังก็จะตกแต่ง แตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 1,600 ค่ะ
1,600 บาทพร้อมอาหารเช้า
พร้อมอาหารเช้าค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นของส่วนกลางใช่ไหมครับส่วนกลาง่
ส่วนกลางค่ะใช ใช่ใครจะนั่งก็ได
ก็สามารถ ใคร้จะนั่งก็ได้นะครับ
ใครจะแกว่งก็ได้
นอกจากห้องพักแล้วที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับ
ที่นี่มีบริการคือ มีร้องเพลงคาราโอเกะ
อ๋อร้องเพลงคาราโอเกะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นคาราโอเกะนี่ก็คือชั่วโมงละ100 บาท
ชั่วโมงละ100
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอาหารเครื่องดื่มบริการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู
บ้านหลังนอน3คนค่ะ
บ้าน 3คน
ค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหลังนอน3คนก่อนที่เราจะไปดู ภายในห้องกันนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูวิวก่อนนี่ก็จะเป็นวิว
สวยมาก
เป็นสวนอะไรเป็น
สวนลิ้นจี่ค่ะ
สวนลิ้นจี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นวิว ด้านบนนะครับ ที่มองเห็นแบบต้นไม้ ภูเขา อย่างสวยงามเลยตอนเช้าก็จะมีหมอกด้วยใช่ไหม
มีหมอกบางๆค่ะ
มีหมอกบางๆนะครับเนี่ยดูฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนอกระเบียงนะครับนอกระเบียงบ้านอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เชิญค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน3คน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะครับเตียงใหญ่นอน 2คน
ใช่ค่ะ นอนสามก็ได้ค่ะ
นอน3 ก็ได้
นอนห้องหนึ่งนอนได้สี่ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงเล็กนะครับนอน1 คนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นอนได้ 3-4 คนเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังนี้นอนได้ 3-4 คนนะครับ ดู นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับทุกคนครับ สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ทางเพจก็ได้นะคะโฮมสเตย์คุ้มดอยหลวงอ่างขางหรือเบอร์โทรศัพท์ตรง 086-330-9079 นะคะดวงยี่หวาฟาหลีค่ะ
ครับผมอ่ะเราชมห้องนอนเดี๋ยวเรา
ทางเรา
ลืมห้องน้ำ
ก็จะมีบริการเรื่องอาหารคือมีเรื่องอาหารคือมีทั้งไทยทั้งพุทธและมุสลิมค่ะเจ้าของเป็นมุสลิมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับก็จะ ตกแต่งคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าที่มันเหมือนกันก็คือความกว้างของห้องน้ำนะครับทุกคน ดูฮะ กว้างมาก มีแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตรงหลังอื่นกันต่อนะครับ
ข้างล่างค่ะ
นี่ทุกคนเปิดห้องมาแล้วก็จะมาเจอวิวแบบนี้ตอนเช้าตอนนี้ลมแบบ
ใช่ค่ะ
แรงมากเลยแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยนะครับเนี่ยลมพัดมาจะเย็นมากเลยครับ ดูฮะ
กลางวันไม่ร้อนนะคะที่นี่
ครับ
เย็นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีบ้านทั้งหมดกี่หลังนะครับ
ค่ะ 15หลังค่ะ
มีบ้านทั้งหมด15หลังครับ
ค่ะมีบ้านนอน3คน4หลังนะคะแล้วก็บ้านนอน2คน2คนโซนนี้มีอยู่5หลัง
ครับ
โซนข้างล่างเป็น2เตียงเตียงคู่อยู่3หลังนะคะแล้วก็มีเตียงพ่อแม่ลูก อีก1หลังแล้วก็ เตียง6คนบ้าน6คน อยู่1หลังค่ะรวมเป็นทั้งหมด15หลังค่ะ
ครับ อ๋อ เช็คอินได้กี่โมงนะครับ
เช็คอินก็ประมาณบ่าย 2ค่ะเช็คเอาท์ก็เที่ยงค่ะ
บ่ายสองเป็นต้นไป ครับ แต่ถ้ามาก่อนก็สามารถเช็คอินได้
ค่ะได้ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
อันนี้เป็นโซนถ่ายรูปนะคะ
อ๋อโซนถ่ายรูป
ถ้ามาเป็นหมู่คณะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบระหว่าง
โดยรอบโดยรวมค่ะ
ทางเดินนะครับทางเดินมาบ้านนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถสำหรับลูกค้านะครับทุกคน
ลานจอดรถค่ะ ค่ะ จอดตรงนี้จอดตรงนี้ได้หมดค่ะ
เนี่ย
ฮัลโหล
โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปดูโซนด้านล่างเนาะ
ส่วนด้านล่างค่ะค่ะ
โซนด้านล่างก่อนที่เราไปดูโซนล่างดูตรงนี้ครับทุกคนก็จะมี
ค่ะอันนี้สนามเด็กเล่นนะคะ
สนามเด็กเล่นนะครับ ก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ครับทุกคน มีน้ำพุด้วย
ค่ะ
สวยเลยครับตรงนี้ ตรงนี้มีห้องพัก2คนกี่หลังครับเนี่ย
2 คน 3 หลังค่ะ
2คน3หลัง
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะให้พามาดูบ้านนอน 6 คนก่อนนะคะ อันนี้ห้องนี้มีแอร์
อ๋อห้องติดแอร์ครับ
ใช่ติดแอร์ค่ะ ติดแอร์ นี่ค่ะ บ้านนี้ติดแอร์ค่ะ
โอ้ดูภายในห้องครับทุกคน สวยมากครับ เดี๋ยวเขาเปิดไฟนิดนึง
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นสำหรับ6คนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับ6คนเพราะว่าเป็นเตียงใหญ่3เตียงนะครับ
ค่ะเตียง5 ฟุตค่ะ
สำหรับมาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนกันนะครับ
ค่ะใช่กลุ่มเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัว
มาเป็นครอบครัวนะครับ ดูครับ
มีห้องน้ำ2 ห้องนะคะ
มีห้องน้ำ2ห้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำ2 ห้องค่ะซ้ายขวา
อ๋อทุกคน มีห้องน้ำ2ห้องซ้ายขวาดีมากเลย
ค่ะ
อ๋อห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องน้ำซ้ายมือนะครับซ้ายมือของผมนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะอยู่ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำ2ห้อง3เตียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับสำหรับพัก6คนนะครับ
ค่ะ
มีแก้วน้ำมีน้ำดื่มบริการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำฝั่งทางขวามือกันบ้างครับ เหมือนกันเลยนะครับห้องน้ำกว้างเหมือนกันเลยครับ
โซนเปียกโซนแห้งค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง2เตียง
ค่ะ2 เตียงค่ะ
ห้อง2เตียงหรือเตียงคู่นั่นเองครับทุกคน
ค่ะ
นี่ฮะก็จะเป็นห้อง2เตียง มีตู้เย็น ทีวีนะครับแล้วก็ พัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมที่นี่เขาไม่ติดแอร์เพราะว่าที่พักโฮมสเตย์ที่นี่นะครับอยู่ติดดอยนะครับอากาศจะเย็นนะครับก็เลยไม่ได้ติดแอร์นะครับทุกคน อากาศจะเย็น ดูฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ แต่ห้องติดแอร์ก็มีใช่ไหมครับห้องติดแอร์มีเนาะ
มีค่ะมีอยู่ค่ะ
ห้องติดแอร์ก็มีนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบแบบห้องพัดลมเนาะแต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนนะครับเพราะว่าที่พักเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ ติดภูเขานะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ ตกแต่งแบบน่ารักน่ารักนะครับดูไฟดูหลอดไฟ ตอนนี้จะไปดูห้องนอนพิเศษนะครับสำหรับ พ่อแม่ลูกนะครับห้องครอบครัว
ค่ะเชิญค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เตียงพิเศษแบบไหนโอ้ เตียงใหญ่มากเลยนะครับพิเศษมากครับ
เปิดไฟได้เลย
โอ้นี่ เตียงนี้ประมาณ
8 ฟุตค่ะ
8 ฟุตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเตียง8ฟุตสำหรับ พ่อแม่ลูกนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ดูฮะดูผ้าห่มก็
สองชุด
ผืนใหญ่มาก2ชุด
ค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำ1ห้องนะครับ
ค่ะ
ก็เปิดเข้าไปเลยปึ๊บ ดู ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ
โซนเปียกโซนแห้งค่ะ
ก็จะเป็นเตียง8ฟุตสำหรับ3คนพ่อแม่ลูกนะครับหรือจะเป็น กลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพื่อน3คน ก็นอนรวมกันเตียงเดียวกันได้เลยนะครับดูฮะ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ ติดพัดลมแล้วก็มี ตู้เย็นนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ ผมพาทุกคนชมภาพบรรยากาศภายในห้องพักแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับอาจจะไม่ทั่วทุกหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกันนะครับเนี่ยโซนนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่โซนด้านล่างโซนด้านบนก็จะอยู่ฝั่งทางโน้นครับทุกคน ผมชอบ โฮมสเตย์ที่นี่อย่างหนึ่งครับก็คือแต่ละจุดแต่ละจุดเขาจะมี มุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับดูฮะ จัดเป็น สวนหย่อมเล็กๆนะฮะทุกคน แต่ละจุดเขาก็จะมี เก้าอี้มีม้านั่งแล้วก็ พวกเปลนะครับบริการลูกค้า บ้านแต่ละหลังนะครับก็จะมีชื่อติดอยู่นะครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้ บ้านหลังที่15นะครับก็จะเขียนไว้ว่า บ้านฝากรักนะครับบ้านฝากรัก แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านฝันรักนะครับ แต่ละหลัง บ้านแต่ละหลังนะครับก็จะมีชื่อติดอยู่นะครับ แล้วก็โซนด้านโน้นก็จะเป็นโซนอาหารครับก็จะมีป้ายติดอยู่นะ เรือนอาหารนะครับเรือนอาหาร ไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โซนอาหารโซน คาราโอเกะกันครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน นั่งทานอาหารนะครับก็จะอยู่ติดกับ ห้องคาราโอเกะเลยนะครับ ก็จะเห็น น้ำพุนะครับ เป็นโซนคาราโอเกะนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบความบันเทิงนะครับชอบร้องเพลง มาพักที่นี่นะครับก็สามารถ มา ร้องเพลงนะครับที่นี่เขาคิดชั่วโมงละ100 บาทนะครับสำหรับ ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องคาราโอเกะนะครับเนี่ยก็จะมีโซฟา ดูครับดูโซฟา แล้วก็จอใหญ่เลยนะครับทุกคนจอใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องคาราโอเกะนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับจองห้องพักแล้วก็ อยากจะร้องคาราโอเกะก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นที่พักที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้แล้วก็ ติดภูเขานะครับ ภายในบริเวณที่พักนะครับ เขาก็จะมีเปลนะครับหรือที่นั่งตามต้นไม้ต่างๆนะครับให้ลูกค้า นักท่องเที่ยวนะครับได้มานั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับทุกคนซึ่งแต่ละจุดก็จะมี เปลมีที่นั่งแบบนี้นะครับตามต้นไม้ก็จะมีเก้าอี้โอ้เต็มไปหมดเลยเยอะแยะมากมายเลยฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับเนี่ย ใครที่มาแบบว่ามาเป็นคณะเป็นกรุ๊ปใหญ่นะครับก็สามารถมา นั่งยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับเพราะจะมีแท่นนะครับมีแท่นแบบให้นั่งยืนถ่ายรูปด้วยตรงนี้ นี่ก็จะเป็นป้ายขุนเขาแห่งรักนะครับทุกคน ตรงนี้กว้างมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อครับ ซึ่งที่นี่นะครับ จะมีต้นทุเรียนแล้วก็ต้นมะม่วงแล้วก็ ผลไม้อีกหลากหลายชนิดนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลที่ มีผลไม้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเดินเที่ยวชมสวนได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็น จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวของ ที่พักนะครับ ก็จะมองเห็นวิวแบบนี้เลย ดูฮะ ตอนเช้าก็จะมองเห็นแบบหมอกจางๆ เป็นทะเลหมอกนะครับตอนเช้า
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมภาพบรรยากาศภายในที่พัก และบริเวณโดยรอบของโฮมสเตย์ ใครสนใจนะครับจองที่พักก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งพิกัดการเดินทางนะครับ ไว้ที่โพสต์นี้นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ